ไหนคุณลองล็อกหลบให้ทุกคนดูปุ๊บป้าบนี่เป็นไงถ้าถ้าปิดปิดอยู่เราก็ไม่รู้นะ
มันไม่เนียนหรือว่าอะไรครับ
มันมันเห็นค่ะ
อ๋อ
ไม่แต่จริงๆเขารู้ใจคุณอยู่แล้วใช่อ่ะอุ๊ย
จริงอุ๊ย เปล่าครับเปล่า
อ่ะโอเคผ่านไปแล้วนะคะสำหรับเกมที่หนึ่งต่อไปเกมที่สองเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ท่านเดี๋ยวเชิญทางด้านขวาเวทีนะคะคุณมนทิราค่ะคุณวรารัตน์ค่ะแม่ต่ายค่ะแล้วก็คุณบีโอจ้าเชิญทางด้านทางด้านขวาเวทีเลยค่ะที่รักเชิญเลยค่ะทั้งสี่ท่านค่ะเชิญฮะมาแล้ว มาแล้วโอเคนะคะอีกหนึ่งท่านอยู่ไหนจ๊ะโอเค เอาละค่ะเดี๋ยวเชิญนะคะทั้งสี่ท่านด้านบนเวทีนะคะ โอเคเชิญเลยค่ะคนสวยเชิญเลยค่ะมาจ้ะ ว้าวว่าตัวแทนหมู่บ้านเหรอคะ ว้าวกินให้เพื่อนเลยค่ะ อ๋อ โอเคขยับขึ้นนั่งไหนจ้ะที่รักอ่ะมีอะไรอยาก
ไอ้
เผื่อติดกล้องเธอไปด้วย
<laughs>
เราเล่นเราเล่นค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อกี้ค่ะ
คุณกี้มีอะไรอยากจะบอกน้องบาสไหมคะ
อุ๊ยพูดอะไรดีอ่ะ
หมดเวลาเลยค่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
หมดเวลา
อืม อ่ะ ฮะ ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะพูดอะไร อ่าให้กำลังใจสู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อขอที่พยาบาลด้านนี้นะคะจะเป็นลมโอเคเอาคนสวยน้องกี้เดี๋ยวเชิญเชิญต่อท้ายเพื่อนก่อน ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เออฝากทีมงานดูด้วยนะเดี๋ยวน้องกี้เป็นลมไปค่ะชื่อคุณอะไรจ๊ะ ชื่อต้าค่ะ พี่คุณต้าคุณต้ามีอะไรอยากจะบอกน้องบาสไหมคะ
ไม่บอกแต่เป็นขอได้ไหมคะ
ครับ อ่ะลองดูฮะลองดู
พี่หัดช่วยทำท่าน่ารักน่ารักใส่กล้องให้พี่ๆเขาหน่อย
โอ้โหแล้วยกกล้องกันเต็ม หรือตัวแทนหมู่บ้านมาแล้ว
ทำเพื่อทุกๆคน
ถ้าอะไรนะน่ารักน่ารัก
เป็นไง นี่ไง เพื่อทุกคนนะคะนั่นปืบป้าผ่านไปแล้วสิบหกท่า เอ้ย
แถมแถม
แถมโอเคขอบคุณนะคะค่ะท่านนำมาเชิญจากที่รัก ชื่ออะไรคะ
ไม่ตายค่ะ
อ๋อแม่ต่ายเมื่อกี้ชื่อน่ารักมากแม่ต่ายคะมีอะไรอยากจะบอกคุณบาสไหมคะ
อะไรดีอะ อะไรดี
ถามเพื่อน
ยังไม่ได้ใช่ปะ เดซี่ละกันค่ะขอสามแอคนะคะ
อืม ทีนี้เอาคุ้มเลย
เอาล่ะเอาล่ะหนึ่งสองสามอ่า น่า นะ
พอแล้ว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 
น่ารักเวอร์
พอแล้วครับพอแล้วครับ
นี่แบบว่า secret นะคะ
ซีเค
เอ่อชื่อคุณอะไรจ๊ะ
ชื่อบีโอค่ะ
คุณมีมีอะไรอยากจะบอกคุณบาสไหมคะ
ขอท่าที่หัดเท่ๆให้ด้วย
เอาล่ะ ได้รูปฉ่ำ นั่นคืออย่างนี้ทำถนัดใช่ไหม
จริง
ไม่ถนัดอยู่ดี
จริงค่ะ
จริงจิบโอ้โหมานี่ป้าบเออเออหล่อเวอร์เป็นไงสาว
หล่อมากค่ะ
ดีเนาะ
นี่ไม่มีใครหล่อไปกว่านี้อีกแล้วโอ้โห
จริงแล้วฉันก็เห็นฉันแบบ
สุดไปเลยโอ้โห
โอ้โหโอเคค่ะ
ครับเกมนี้จะเล่นเมื่อไหร่ครับ
ขอโทษด้วยค่ะ เห็นผู้ชายยืนโพสท่านะคะฉันก็ หวั่นไหวอยู่เหมือนกันนะคะอ่ะกติกาค่ะที่รักนะคะเกมนี้ทุกคนจะได้ทำการจ้องตากับคุณบาส
โอ้
และกติกาเพิ่มเติมก็คือ น้องบาสสามารถกระพริบตาได้ตลอดเวลาแต่ นะคะ บรรดาผู้เข้าแข่งขันของเราหากกระพริบตาคือจบเกมทันที คุณจะต้องจ้องตาด้วยดวงตาหวานฉ่ำเยิ้มและห้ามกระพริบตาเท่านั้นถ้ากระพริบตาคือจบเกมโอเคไหม <laughs> เราคุณได้รางวัลทั้งหมดทุกคนอยู่แล้วได้รางวัลทั้งหมดแต่ว่าถ้าคุณกระพริบตาคือจบเกมและเราจะมี
อ่า
option ให้คุณได้ทำด้วยโดยการสุ่ม นะคะเท่านั้น ง่ายๆไม่ไม่มีลงโทษไม่มีลงโทษไม่มีลงโทษอะไรเลยก็คือแบบอาจจะจ้องตาแล้วให้ทำท่าอะไรไปด้วยแค่นั้นเองแล้วก็ห้ามกระพริบตาง่ายๆแค่แค่จ้องตาผู้ชาย โอเคอ่ะอีกสามท่านนะคะเดี๋ยวรอด้านข้างเวทีก่อนนะจ๊ะที่รักมาเลยคนสวยถอยหลังหนึ่งก้าวที่รักโอเค ขยับซ้ายนิดนึงจ้ะโอเคค่ะเอาอุ๊ย ฉันก็ไม่คิดว่าจะใกล้ขนาดนี้แกฉันขอโทษฉันไม่รู้ โอเค อ่ะ option โอเคเรามีเวลาเรามีโอกาสให้คุณแค่ครั้งเดียวเท่านั้นสมมติว่าเปิดมาปุ๊บคุณกระพริบตาปุ๊บคุณจบเกมเลย พอมา
พร้อมค่ะ
เรามีทั้งหมดสี่ option ด้วยกันคุณสุ่มหนึ่ง สอง สามหรือสี่คะ เอาเลขอะไรดี
เอาเรียกอะไรคะ
เอาเลขสี่โอเคเลขสี่ เกือบไปละความลับที่ถูกเปิดเผย คือเพื่อนถามไปงั้นเอง
ถามเฉยๆ
ถามถามว่าพอตอบพอถามเพื่อนถามเอาเลขอะไร
สี่
เออโอเคเอาหนึ่งค่ะ
โอเค
โอเคหนึ่งก็คือกางร่ม ฝนตกมาแล้วร่มมาแล้วนั่น
ฝนตกอุ้ย
กางร่ม ร่มมาร่มก็มานี่อ่ะแล้วก็เฮ้ยนี่เราต้องอ่ะ อ่ะพร้อมเธอฉันจะเริ่มนับแล้วนะห้ามกระพริบห้ามพริบตานะ ห้ามพริบตานะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มค่ะ จบ จบเลย แก นี่ ผู้ชายเสิร์ฟเวอร์
กลัวเปียกไง
ไม่เหรอให้เขายืนเฉยๆไม่ได้หรอ
คือ ต้องขอโทษด้วยคือแกเสียการอะเขาก้าวมาละ ก้าวมา คิดเสยแบบตกใจอ่ะ เออแต่ว่าเราก็ได้จ้องตาเขาแล้ว
อืม ถูก
เรียบร้อยโอเคอ่ะขอเสียงตบมือหน่อยค่ะลงทางด้านขวาค่ะที่รักรับรับของรางวัล
ขอบคุณครับ ซื้อร่มมายังใช้ไม่คุ้มเลย
จริงฉันตกใจเลยแต่มาแล้ว คนที่สองเดินมาแบบหมดความหวังแล้วอะ รถพยาบาลนะคะตอนนี้ standby ทางทีมด้วยนะคะ อ่ะคุณพี่คะเหลือสองสามหรือสี่ค่ะเลขเลขอะไรจ๊ะสี่โอเคหมายเลขสี่ก็คือ จ้องตาอย่างเดียวเฮ้ยมันเหมือนไม่ยากเหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้มีร่มไงเขามีของเล่นไง แค่จ้องตาอย่างเดียวคงไม่เท่าไหร่หรอก พร้อมไหมจ๊ะที่รัก
แหลมอะไรกันเมื่อกี้ แหลมเงี้ยวเลยอะไร
ฉันไม่ห่วงฉันไม่ห่วงเธอเลยพร้อมอ่ะขยับขึ้นมาอีกหนึ่งก้าวอ่ะโอเค พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะคุณห้ามกระพริบตานะน้องบัสกระพริบตาได้ตลอดนะ โอเคนะทำสมาธินะหลับตาก่อนก็ได้หลับตาก่อนนะพอต่างนับหนึ่งสองสามแล้วห้ามลืมตาเลยหลับตาไว้ก่อนก็ได้โอเคหลับตาไว้ก่อนหลับตาไว้ก่อนเดี๋ยวต่างนับหนึ่งสองสามเดวี่เราค่อยลืมอ่ะยังยังหลับตาหลับตา
อ่า
โอเค โอเคหลับตาไว้เลยหลับตาไว้เลย
อ่ะหลับตาหลับตาหลับตาไว้กันนะ
หลับตา
เอา
ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งกลัวเดี๋ยวตาแห้งอ่ะพร้อมหนึ่งสองสามเดวี่ค่ะ ยัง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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แล้วลืมตาพอเห็นหน้าฉันทำตาเหลือก ตกใจค่ะ
อ่าอีกทีอีกทีอีกที
ตกใจอ่ะโอเคโอเคอันนี้ของจริงละของจริงเอาจริงละโอเคถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามปาบห้ามกระพริบตาค่ะ
อันนี้เอาจริงนะอันนี้เอาจริง
ว้าว สู้เวอร์อย่ากระพริบตาค่ะ คุณใช้เวลาช่วงนี้ให้นานที่สุด ตอนนี้อยู่กับเดวี่เดอะแบกนะคะกับคุณบาสค่ะว้า ถ้ากระพริบตาคือจบเกมนะคะ โอ้ต้องแบบนานมาก ไปฝึกมาที่เมืองจีนหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้โหเขาต้องเรียนแบบวิทยายุทธอะไรสักอย่างมา โอ้โห ยังไม่พริบตานะคะนี่ผ่านไปหนึ่งวันแล้วนะคะกระพริบตาแล้วกระพริบตาแล้วค่ะโอเคก็จะทำเมื่อไหร่ค่ะ โอ้ยน่ารักมากคนสวยแข็งแกร่งมากอ่ะขอเชิญมือรับของรางวัลทางด้านหน้าเลยค่ะ
แข็งแกร่งมาก
ขอบคุณนะคะ โอ้โห อ่ะเหมือนเดิมเราจะทำการเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะคะคุณสลับครับผมโอเค
อ่ะเปลี่ยน ฮวงซุยฮวงอะไรว่าไป
โอเคคุณขยับเดินหน้าจากที่รัก เอาล่ะสู้ๆส่งกำลังใจเพื่อนนะคะหมายเลขสองกับหมายเลขสามค่ะเอาเลขอะไรดีจ๊ะสองกับสามค่ะ หมายเลขสองของคุณก็คือทำท่าแมว ทำท่าแมวไหนลองลองทำท่าแมวสิ ได้
อ่า
อ่าได้ไหม
ได้
ยังไม่ทันเริ่มเลยนะคะพริบตาถี่เลยตอนนี้ โอเคนะพร้อมนะคะคนสวย
ไม่แกล้ง
ก็ไม่เคยแกล้งเลยตั้งแต่ตอนแรก สบตาเขาใช่ใช่ทำสองคนมาเดี๋ยวพี่ถือถือให้โอเคอ่ะพร้อมนะคะพร้อมนะคะหลับตาก่อนนะคะสามอย่าเพิ่งเธอห้ามกระพริบตานะเธอห้ามกระพริบตานะ โอเคสามสองหนึ่งเริ่มค่ะ อุ้ยเอาแล้วทำท่าแมวค่ะอย่ากระพริบตานะคะถ้ากระพริบตาจบเกมค่ะว้า แมวน่ารักมาก นี่ ทำท่าแมวแบบไหนก็ได้ นั่นไงนั่นไง เออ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  ไม่กระพริบตาเลยค่ะตอนนี้ถ้ากระพริบตาคือจบเกมค่ะต้องจ้องตาด้วยนะเออกระพริบตาแล้วจ้า โอเคค่ะเชิญตบมือให้หน่อยค่ะ แมวน่ารักมากทางด้านขวาค่ะที่รักก็ได้ลูก
อ้าวรับแมว
ได้แมวพอดี
รับแมวกลับบ้านนะฮะ
รับแมวกลับบ้าน ทำดีรับแมวกลับบ้านนะคะน่ารักมากขอบคุณนะคะโอเคอีกหนึ่งท่านเชิญด้านนี้จ้ะ มาฮะ เอาล่ะดูมาแล้วสามคน คุณคือคนสุดท้ายนะคะเหลือข้อสุดท้ายค่ะท่าที่สามก็คือทำท่าอุ๋งอุ๋ง ตกลงกันเองคือยังไงดี น้องๆอ่าอ่าซ้อมซ้อมซ้อมเอาล่ะ เอาล่ะพร้อมไหมพร้อมไหมอ่านะ ถ้าคุณกระพริบตาคืออุ๋งหยุดเลยนะโอเคนะคะพร้อมนะคะพี่พี่ถือให้ไหมครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มค่ะ ห้ามกระพริบตาแล้วนะคะห้ามกระพริบตาแล้วอย่ากระพริบตานะคะห้ามกระพริบตานะคะวิ่งอย่ากระพริบไม่ กระพริบ หลับตาไปเลย
หลับตาไปเลย
หลับตาไปเลย คือ ไม่กระพริบตาแล้ว
หลับ
หลับตาไปเลย
หลับตาไปเลย
หลับตาไปเลยโอเคขอเชิญตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่รักเป็นไงผ่านไปสองเกมแล้ว
สนุกสนานมาก
จริงๆคุณเล่นเกมถือว่าเก่งมากเขาเล่นเกมเก่งไหมคะ
เก่งนะ
เก่งนะ แล้วคือเขาคือชนะเลิศเวอร์แต่ละเกมมีมาให้เขาแกล้งแท้ๆนะคะ
เหมือนผมโดนแกล้งไงก็ไม่รู้เมื่อกี้แข็งแกร่งกันทั้งนั้น
โอ้โห คือใครโดนแกล้งคะ เขาเขาถูกแกล้งไหม น้องบาสเป็นคนแกล้งหรือถูกแกล้ง
ถูกแกล้ง
อืมคนแกล้งค่ะ โอเคอ่ะเกมถัดมาอ๋ออยู่นี่ สามท่านฮะ
ครับ
ที่จะได้ขึ้นมาเล่นเกมกับคุณนะคะเชิญคุณพิชยา